ค่ะไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทางด้านของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการจัดโครงการค่ายนะคะเพื่อแก้ไขฟื้นฟูผู้ถูกคุมความประพฤตินะคะซึ่งมีฐานความผิดในเรื่องของการขับรถขณะเมาสุราแบบเข้มข้นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่นะคะสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ธนาคารออมสินเขตเชียงใหม่สองและภาคีเครือข่ายได้มีการจัดโครงการค่ายแก้ไขฟื้นฟูผู้ถูกคุมความประพฤติฐานความผิดขับรถนะคะขณะเมาสุราแบบเข้มข้นค่ะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สวนพฤกษศาสตร์นะคะทวีชนอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยมีนายวิทวันนะคะสุนทรขจิตอธิบดีกรมคุมประพฤติเป็นประธานการจัดโครงการครั้งนี้ซึ่งก็เป็นการสร้างจิตสำนึกในเรื่องของความรับผิดชอบต่อผลของการกระทำตนเองค่ะรวมถึงบุคคลอื่นแล้วก็สังคมแก่ผู้ถูกคุมประพฤตินะคะในฐานความผิดขับรถขณะมึนเมาสุราแล้วให้ผู้ถูกคุมประพฤติค่ะสามารถลดละเลิกการดื่มสุราได้ค่ะ
ซึ่งภายในงานก็มีการบรรยายพิเศษเรื่องของการแก้ไขฟื้นฟูผู้ถูกควบคุมความประพฤติฐานความผิดขณะเมาสุราอย่างเข้มข้นนะคะและมีการแบ่งกลุ่มแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในประเด็นรายละเอียดเหตุการณ์วันที่ถูกจับกุมดำเนินคดีมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรมโดยมีผู้ถูกคุมประพฤติเข้ารับการอบรมจำนวน สิบห้า คนค่ะ
กระบวนการยุติธรรมเราเนี่ยพยายามให้โอกาสผู้ที่หลงผิดอยู่แล้ว กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่คิดว่าถ้าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือทัศนคติของเขาได้ ให้เขาระวังในเรื่องพวกนี้มากขึ้นเนี่ยให้การสูญเสียที่จะเกิดขึ้นกับสังคมเนี่ยก็จะลดลง เราก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมา